เรียน ท่านประธานนะเชิญเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง ท่านประธานคณะท่าน ดร.ชันชัย ชัยรุ่งเรือง ท่านประธานมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี แล้วก็ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้ เป็นวันหนึ่งฮะที่เป็นวันดีแล้วก็เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งนะฮะ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ผม เลือกเลข สองเก้า มาเป็นวัน ปฐมนิเทศพวกเราและวันเปิดโปรแกรมของดีฟที่สาม อยากจะเรียนเพื่อที่จะ รายงานท่านประธานให้ทราบว่า สองเก้า เนี่ย มาหลัง หนึ่งเก้า เอ่อ หนึ่งเก้า นะฮะเอ่อเป็นวันเกิดของโครงการ บี เอก แบบที่หนึ่งหรือดีโปรแกรม ซึ่งผมต้องเรียนว่า วันที่ สิบเก้า มาจาก สิบเก้า พฤศจิกายน ก็คือวันเกิดของท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีท่านผู้ช่วยราชการดร.บังอร เบญจติกุล ซึ่งอยากจะเรียนให้กับ สมาชิกในห้องนี้รับทราบว่า ท่านอธิการบดีของเรานะฮะเป็น หญิงเหล็กนะฮะคนหนึ่งของประเทศไทยฮะ และได้พลังจากท่านประธานนะมาช่วยเสริมทำให้ เหล็กแกร่ง แกร่งยิ่งกว่าเหล็กน้ำพี นะที่มีการกล่าวขานกัน เพราะว่าท่านมีความมุ่งมั่น แล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาว่าเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนในการพัฒนา ให้กับเยาวชน ให้กับประชาชนให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่ในวงการศึกษานะฮะ ได้เอามาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาตนเองครอบครัว สังคมชุมชนและประเทศชาติ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า ท่านอธิการบดีกับท่านประธานเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะที่ทำให้มีโปรแกรมอย่างนี้ โปรแกรมอย่างนี้นะฮะเราเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะซึ่งผมเรียนแล้วว่าเราใช้เวลาประมาณปีกับสามเดือนนะประมาณเกือบสามเดือนเนี่ยที่เกิดโครงการนี้ ผมในฐานะที่เป็นผู้บริการโครงการท่านคณาจารย์นะก็ รับนโยบายนี้มาก็จะดำเนินการให้ดีสุด เพราะฉะนั้นวันนี้นะเจตนารมณ์ของท่านทั้งสองนะครับที่จะพัฒนาพวกเรา โดยการให้โอกาสนะ ท่านให้โอกาสตั้งแต่การศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาโทปริญญาเอกแล้วก็จะกระจายการศึกษาให้ลงทุกหย่อมหญ้าของประเทศไทย ในทุกๆรูปแบบ เพราะฉะนั้นวันนี้นะก็อยากจะเรียนรายงานท่านประธานทราบว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะฮะ สองเก้านะตามจากหนึ่งเก้า เป็น โครงการบีเอกนะศึกษาศาสตร์ดุษฎีนะหรือดีโปรแกรมรุ่นที่สาม วันนี้เป็นวันที่พวกเราจะร่วมกันทำ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู อันดับแรกก็คือพวกเราจะมีการนะฮะบอกกล่าวกับทางโปรแกรมทางท่านอธิการท่านประธานว่าเราพร้อมที่จะเดินไปหน้าเพื่อพัฒนาตัวเอง ให้เป็นนักบริหารนักการศึกษานะฮะนักปฏิบัตินะที่บ่งบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของมหาลัยมืออาชีพ เพราะนั้นฮะหลักสูตรนี้ใช้เวลาสามปีเนี่ยผมคงจะพูดแทนได้ว่าทั้งหมดนี่ฮะมาวันนี้คงมีความคาดหวังว่าเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นด้วยการเป็นผู้บริหารนะการศึกษานักปฏิบัติ เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของมหาลัยมืออาชีพ นี่คือผมคิดว่าเดี๋ยวพวกเราคงจะให้สัญญานะว่าเราจะมุ่งมั่นไปถึงจุดหมายนั้นนะในขณะเดียวกันนะทางมหาลัยนะโดยเฉพาะในส่วนของผมเองนะนักคณาจารย์ที่บริหารโครงการรับผิดชอบโครงการนี้อยู่เนี่ยก็จะขอเรียนกับท่านประธานท่านอธิการว่าเราก็จะมีความมุ่งมั่นนะฮะที่จะนำพาพวกเราทุกคนฮะไปสู่จุดหมายปลายทางคือเป็นนักการศึกษาเป็นนักบริหารการศึกษานักปฏิบัติให้จงได้ และผมขอยืนยันว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยโดยเราจะนำประสบการณ์จากที่เราเคยทำงานมาเนี่ยเอามาอยู่ที่นี่เนี่ยจะพยายามนะฮะทำให้เราเนี่ยไปถึงจุดหมายทางนั้นให้จงได้